ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยนะครับ วันนี้ผมกำนันเอกกิ่งทองนะครับ จะพามาดูแปลงนา ที่อ่าอำเภอหนองแคครับ จังหวัดสระบุรีครับ อ่าเป็นพันธุ์ข้าวนะครับกขเก้าห้าหรือว่าพันธุ์ข้าวสายพันธุ์ใหม่นะอ่าดกเจ้าพระยาที่ทุกท่านนะครับ ได้เอามาทดลองปลูกกัน แล้วตอนนี้นะครับอ่าพันธุ์ข้าวกขเก้าห้าดกเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้ปลูกกันแพร่หลายมากนะครับ แปลงนี้นะครับ อายุข้าวเดิมประมาณเจ็ดสิบกว่าวันครับดูครับ ข้าว ออกรวงเต็มสุดโพ่งมากเลยครับ ตอนนี้กำลังอ่าสร้างเมล็ดครับ สร้างเมล็ดเนี่ยเต็มรวงเลยครับ ครับ จะสังเกตนะครับ แปลงนาแปลงนี้จะไม่มีข้าวดีดเลย จากปกติแล้วเนี่ยแปลงนาแปลงนี้นะครับ ไม่ได้ข้าวเลย นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับข้าวดีดเนี่ยไม่เห็นเลยครับ ข้าวเสมอกัน คือแทบจะเสมอกันทุกต้นเลยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับ คือแปลงนาแปลงไหนครับที่มีข้าวดีดเยอะๆนะครับ อยากจะให้หมักด้วยเทนเดอร์ก่อนนะครับกำจัดข้าวดีดก่อน แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับ กิ่งทองใบหยกปุ๋ยนะครับ อ่าใช้กิ่งทองใบหยกเพื่อครับตัดวงจรข้าวดีดนะครับ ไม่ให้มันอ่าขยายพันธุ์อีกต่อไปครับ
พี่ดาพี่ดาไม่ได้ถ่ายคลิปคลิป
ครับ
ไปยืนคู่กับลุง
ก็ นะครับ แปลงนาแปลงนี้ก็อ่าจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบไร่นะครับยี่สิบไร่ อ่าครับ อ่าครับ เดี๋ยวจะแพนให้ดูทั่วๆนะครับ ครับแปลงนาครับ แปลงนี้ใช้ตัวอ่าเทนเดอร์นะครับอ่าสารย่อยสลายฟางนะครับกำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง ใช้ตัวสลายฟางนะครับเทนเดอร์นะครับกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ ดูครับพี่น้องครับ ข้าวจะสวยเสมอกันครับ แทบทุกต้นเลย นะครับ แล้วใบธงตั้งนะครับ ใบธงชันตั้งมากๆครับ แล้วก็รวง รวงงุ้มครับรวงงุ้มมากรวงช่อรวงครับใหญ่มากครับ ตอนนี้ข้าวกำลังอ่า เพิ่งเริ่มสลัดเกสรนะครับ อายุประมาณเจ็ดสิบวันครับ ครับพี่น้องท่านใดนะครับอ่าพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ สนใจนะครับผลิตภัณฑ์อ่าสารย่อยสลายฟางนะครับกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับข้าวหางข้าวนกข้าวน้ำมันนะครับ อ่าแล้วก็เมล็ดหญ้าวัชพืชต่างๆนะครับ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม สาม ห้า หนึ่ง แปด สี่ เจ็ด นะครับ หรือ คลังกิ่งทองใบหยกนะครับ อ่า search ดูในอ่า Google นะครับคลังกิ่งทองใบหยกประเทศไทยนะครับ
โอ้โหดูครับ
สวยงามมากแปลงนี้
มันงามอะไรขนาดนี้ นี่คือครับเขาใช้เขาเชื่อเราเนาะใช้ตามตามตามเรานะครับ
ครับ ก็จะใช้เทนเดอร์หมักข้าวดีดนะครับ
ตอนแรกหมัก ข้าวดีดด้วยเทนเดอร์ก่อน
ครับแล้วก็ ใช่ใช่ครับแล้วก็ใช้อ่าใบหยกกิ่งทองครับ
นะครับเทนเดอร์
ใช้ครบเลย
อ่า ใช่
ครับ
พอข้าวอายุได้สิบห้าวันเขาก็หว่านด้วยใบหยก
ใช่
นะครับ แล้วก็ฉีดพ่นกิ่งทอง
ครับ
จึงทำให้ได้ข้าวออกมาแบบโอ้โห สวยงามอย่างนี้ครับพี่น้องครับ
ครับจากแปลงที่มีข้าวดีดเยอะครับตอนนี้ไม่เห็นเลย
ใช่ข้าวดีดเยอะเขาบอกให้เรามาปราบข้าวดีดให้หน่อยว่างั้น
ครับ
ที่นี่เนี่ยดงข้าวดีด